พี่น้อง
อย่าให้เขาลูกคุณ
<laughs> มาเบิ่ง นี่เบิ่งตังๆอันย่างอัน ย่างหยังย่างเนื้อบ่
ย่างเนื้อแม่พี่น้อง
ย่างเนื้อแม่พี่น้องมึง
ตากแดดก็บ่ได้จ้ะตากแดดบ่ได้ก็เลยได้ย่างเอาจ้ะเฮ็ดแดดเดียวฝนตก
ฝนก็ตกเด้พี่น้อง พูดเบิ่งพี่น้อง ฝนตกโอ้ย
มืดก็มืดจ้ะพี่น้อง
จังได๋มันตกทำเรือนหอแม่นี่สินี่แม่นี่บ่เข้าใจเด้อคอนโดแม่นี่เด้น่ะ
ทั้งสิกี้เขาดิพี่น้อง
อืม
สิกี้เขาน้ำความท่าเกียรติ เออ
ฟิวฟิว
ก่อไฟอยู่พี่น้อง หอมอยู่พี่น้องอยากมักใส่กระเทียมไหมจ้ะมักใส่กระเทียมจ้ะ
โอ้ ต่างๆเด้อพี่น้องนี่ จักแนวใดให้พาแต่แม่นี่เฮ็ดคลิปจนวินเหรอ
เฮ็ดแต่คลิปไหมจ้ะพี่น้องต้นสิกี้เขาอีกจ้ะพี่น้อง
ซื้อน้ำซื้ออะไรกินอย่างเดียวนะเดี๋ยวตายจะผัดกะเพรากุ้งให้กินอยู่
วินพี่น้องวินวินแม่นี่วิน แต่ว่าสิเฮ็ด
เป็นกำลังใจให้ใจจ่อยสู้ๆ
แต่แม่นี่สิเฮ็ดลาบขัวสู่ตังๆกินมื้อเนี่ย เพราะว่าเนื้อนี่ต้องให้พ่อใหญ่กาดพ่อใหญ่ลือชัยกินผู้เดียวเพราะว่าแม่นี่บ่กินเนื้อ แล้วหูจักอยู่แน่แม่นี่บ่กินแล้วก็ซื้อมา
เราซื้อแต่เนื้อมาไหมจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สงสัยเราแล้วแหมพี่น้อง
เริ่มสงสัยแล้วพี่น้อง
เราบ่ซื้อหมูอ่ะเราเลยสงสัยเลยว่าเออวันนี้นี่หัวดีแล้ว
อืม อืม
จ้ะพี่น้อง
เบิ่งแม่พี่น้องไปแต่กินของเราอยู่เด้ หอมหอมพี่น้อง โอ้นั่นแม่ของข่อยมันบ่มีไฟคือเจ้าแม่โอ้ข่อยมีตัว
อ่า
มีอยู่ไฟบ่ได้ข่อย
เป็นสีบ่มีนั่น
มีอยู่แต่เวลาข่อยเปิดขึ้นมันคือดับ
นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งควนรถพี่น้องควนใส่หน้าเจ้าของนะจ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นของแท้เด้พี่น้อง
พี่น้องอีหลีแม่ย่างอีหลีเตาคัก
เออให้ตังๆเปิดให้แน่น่ะไฟ
จ้าเตาท่านนะคักนี่จ้ะพี่น้อง
อือ หาเที่ยมีคนอยากนะเมือง
ไฟห้องหอมนี่พี่น้องเนื้อติดมันไหม้จ้ะย่างเนื้อติดมันจ้ะ
โอ อ้าว ชูชู
ทั้งอยากกินกี้ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง
เราสิกี้เข่าพะนะ
มือนี้บ่หนึ่งจ้ะแม่นี่ซื้อมาให้ปั่นหนึ่งกี้กินผู้เดียวเจ้า
อย่าไปหนึ่งหนึ่งจังสั่นบ่แซ่บจ้า <laughs> ไม่นี่ต้องว่า
จ้ะเห็นว่าจ้ะนั่นตัว ติดมันไหมจ้ะมัน
มึงแน่ โอ้ยหอมๆพี่น้องคือเป็นตัวส้มเป็นแต่แซ่บแต่ของเราก็ได้
นี่จ้ะนี่จ้ะเนื้อติดมันจ้ะ มักกระเทียมจ้ะพี่น้องน้ำกระเทียมกับชูรส
ใส่กระเทียมบ่
จ้ะมักกระเทียมกับ
กระเทียมมันหอมเด้
เกลือนิดนึงชูรสจ้ะแต่สิ้นชูรสสีหลายๆหน่อยจ้ะเมียต่างๆ
อืม
เดี๋ยวแสบบ่จ้ะ ยังตังพริกอยู่นี่จ้ะฝนตกดิจ้ะเสียงฝนนี่ฟ้าดิจ้ะพี่น้อง จ้ะ หอมห่วยๆเลยจ้ะ โดนๆหนึ่งสิมีโอกาสได้ย่างจ้ะพี่น้อง
อุ้ยควันนี่ของแท้เลยเด้อพี่น้องเบิ่งควันโลดเบิ่งควันเบิ่งควัน
ของแท้ลูกค่ะ
โอ้โหไฟลุกอีกต่างหากนะครับท่าน
คุณ มันไหมจ้ะเนื้อติดมันไหมจ้ะ
พี่น้องหอมหอมพี่น้อง โอ้ย แต่แซ่บแท้เนาะ
พูดใดก็แล้วแต่เจ้าละจ้ะพี่น้อง
ทีนี้มันบ่ได้คารำหยังดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าคันบ่กินเนื้อสัตว์ใหญ่มันสิหาที่มันดีขึ้นพะนะ หมอดูคนจีนเพิ่นเว้าสู่ฟังแม่นี่ก็เลยลองมึง
แง่ต่างๆกับบ่ขะล่ำดอกจ้าพี่น้องกินหมดทุกแนว
โอ้ย บ่ขัดลับ มื้อนี้เราไปไทย แดงคักเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งโลดเราสิลงคลิป
จ้ะ ถ่ายคลิปหลายเลยพี่น้อง แม่นจะแซ่บบ่จ้าพี่น้องมากินน้ำกันจ้า
เรารัวๆเด้ แม่นี่ต้องให้เบิ่งได้พี่น้องหาเที่ยมีคนอยาก
กินน้ำกันจ้า
ผู้ใดกินเนื้อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัย
จ้า หอมไม่ห่วยเลยจ้าพี่น้องย่างเนื้อสดจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
แกอย่าปิดไฟนะเออ
บ่มีไฟไหมพี่น้องอันนี้ยังตังเปิดไฟไปให้
แม่นี่บ่มีไฟพี่น้อง
อย่าปิดไฟนะพะนะพี่น้อง คลิปข่อยจบแล้วข่อยก็ได้เปิดไฟนี่จ้ะ
โอ้ยเบิ่งแหน่ มันหอมอีหลีป่ะ
จ้าบ่ให้ไหม้ไหมจ้ะพริกข่อยใจเย็นๆนั่งพริกโดนหน่อยดิจ้ะพี่น้องพริกไปพริกมาอยู่นี่จ้ะ
มันต้องใจเย็นคือหยังดีเนี่ย ป๊าด
หอมๆนี่พี่น้องนั่งอยู่กระเทียมเนาะจ้ะมากระเทียมน้ำเนาะจ้ะเนาะชูรสเอาเกลือนิดๆเนาะจ้ะตำกระเทียมมุนๆใส่แหม่แมงตังย่านใหม่กระเทียมจ้ะก็เลย เฝ้าดีๆจ้ะพี่น้อง หอมไม่ห่วยอยู่จ้ะพี่น้อง เนื้อย่างจ้ะหมักกระเทียมชูรสเกลือนิดๆจ้ะพี่น้องแซ่บๆจ้ะมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้า
ของแซ่บนะจ๊ะของแซ่บ อันนี้ของแท้เด้เนี่ยเขาเอิ้นของแท้พี่น้องโอ้ยเริ่มหอมแล้ว พี่น้องเริ่มหอมแล้ว สักจะบ่เข้าท่าแล้วทั้งหอม
สิอดบ่ได้กับบัดนี้ละจ้ะ
เพราะว่าท้องมันห้องจอกนะ อันนี้ก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งหาเทียมมีคนอยากเบิ่งเบิ่งควันเบิ่งควันของแท้อันนี้เขาเรียกของแท้ตังๆของแท้อุ้ย
เอารุดใกล้สิรุดแล้วพี่น้อง
ตายแล้ว
เพิ่นสิสุกนะจ้ะเพิ่นหดเขาหดเขาบัดนี้ก็ ขีบบ่อยู่จ้ะ
มันต้องพลิกดูๆด้วยเนาะ
ต้องคอยจับตะแกรงที่ นั่งคัดสมาธิก็นี่แหละจ้ะพี่น้องไม่ได้ไปไสหรอกจ้ะฝนกับฟ้ากับห่วงจ้ะพี่น้อง
แม่นข่อยย่างพาไปเลยตัวบางหัน
จ้ะพี่น้องชิ้นกลางสิใหม่หรอจ้ะต้องนี่ต่างต้องขีบออกหรอจ้ะ
จะต้องเอาออก
นั่นเนาะจานนั่นนะให้ถึงคุก สุกแล้วจ้ะพี่น้องพี่น้อง
เห็นบ่เอ้ย
โอ้ดำปื้อเลย
หอมหอมหอม มันกำลังพอห่วย
โอ้ยโอ้ยสิลุ้นสิลุ้น สุกแม่พี่น้องสุกสุกแล้วก็คือยังแบบสุกแล้วก็หดบัดนี้ก็
หดโตเข่านะเนาะ
รุดหัวโตเขาแล้วก็รุดแต่แกงจ้ะพี่น้อง
แต่มันก็หอมว่ะโอ้ไฟคือขวัญเนาะตังๆเลย
จ้ะหอมบ่จ้ะ หอมบ่จ้ะ
ได้กินดีบ่เนาะคนกิน ทั้งถือทั้งทายทั้งสารพัด
ทั้งถือ บ่ให้แม่เนี่ยต่างๆปิดไฟแม่จ้ะให้เปิดไฟให้จ้ะโทรศัพท์อันแม่นี่ channel ไฟบ่ติดจ้ะ แม่นี่ channel บ่มีไฟหรอกจ้ะพี่น้องใส่ไฟเมียต่างๆจ้ะ
บ่พี่น้องแม่นี่เปิดขึ้นแล้วจังซี่นะ
เลยเห็น เอาบัดนี้เรียบร้อยเลยจ้ะ
แม่นี่เปิดขึ้นแล้วจังซี่แม่พี่น้องคันเฮาไปกดปุ๊บจังซี่มัน
เปิดโดนแล้วจ้ะเลยเปิดมาอีก
มันดับแม่มันได้ถ่ายคลิปแล้วนะพี่น้องมันกล้องแม่นี่มันอัตโนมัติ
โอ้เป็นจะแซ่บดีจ้า
โอ้ยนึกติดมันแม่
ติดมันไหมหยาบๆเลยข้าวเหนียวมันร้อนเนาะ
เนาะ
แต่ว่าข่อยสิจี้เขาที่เขากันบ่เขาคือเก่าหรอกเขาคือเก่าหรอจ้ะพี่น้อง
มันบ่เข้า บ่ เข้า เข้าอยู่คือกินแต่มันน่ะ
ที่มากินกับเนื้อนี่บ่ถือกันแม่นบ่
บ่ถือกัน
ข้อยก็คิดอยากแต่ว่าข้อยมาอยากจี่ข้าวยามใดเพิ่นว่าคันอยากกินข้าวจี่นี่คือหมูดีเนาะจ้ะพี่น้อง
คึกมันคึก
เออเพิ่นเอาข้าวจี่หลอกว่าซั่นพี่น้องเว้าแม่ตังเว้าตามภาษาโบราณเพิ่นพาว่าดีจ้ะเพิ่นว่าจี้เออเพิ่นว่าจี้ข้าวล่อหมูเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแม่ตังก็เว้าไปแม่ตังเฒ่าแล้วเนาะจ้ะ
มันคึกมันคึก เอาใส่เกลือไหมยายเนาะ
อืม
ใส่เกลือมันสิแซ่บ
โอ้ยเกีย โอ้ยเกียซะ
เอาใส่เกลือมันสิแซ่บกว่าใส่ไข่ใส่หยังเดะแต่ว่าแล้วแต่คนมักล่ะแต่ว่าข้อยเป็นคนมักใส่เกลือแล้วก็
ใส่เกลือแซ่บกว่าล่ะจ้ะพี่น้อง
แม่น
โอ้ยฮ้อนนี่ติดมันเนาะฮ้อนจ้ะพี่น้องแกะมาใส่โอ้มันยาวๆอยู่
เอาพี่น้องมาเด้อบัดเนี่ยผู้ใดอ่ะ
หลายอยู่เดะพี่น้องหมูกินอันซื้อมาโลหนึ่งย่างครึ่งหนึ่งจ้ะพี่น้องไว้เฮ็ดแนวอื่นนำบ่ย่างหลายก็สิ กินบ่เบิดจั่งซี้เนาะจ้ะมันแห้งแหมจ้ะเฮ็ดแนวอื่นเฮ็ดน้ำตกเฮ็ดหยังซี้ก็ยังสิกินลงจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเฒ่าแล้วกินยากนะจ้ะกินหยังแห้งแหน่ก็ติดคอนะจ้ะพี่น้อง
มันแห้งๆเนาะ มันแห้งๆ แม่น
แต่ผู้หนุ่มผู้หยังเพิ่นก็แซ่บล่ะจ้ะจั่งซี้
อันที่จริงเฮานึ่งข้าวแล้วก็เพิ่นเนี่ยผู้ละชิ้นเนี่ยก็คืออยู่ได้เด้อย่าไปกินหลาย
แล้วแล้ว เออแม่นอยู่
อีหลีเพิ่นกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเอาดับโทรศัพท์ ไฟก็ดับเป็นจั่งซั้นพี่น้องไกลแล้วล่ะเอาใจเย็นๆเด้อตังๆของเทิงหอมพอ <laughs> โอ้
สงสัยหิว
บ่ถ่ายคลิปเลาก็ฮ้ายให้พี่น้องเอ้ยมาถ่ายมาถ่ายพุ่นน่ะ
เอา
ย้านบ่มีคลิปลงแหมพี่น้อง
ก็ มี ต้องเตรียมไว้เนาะจ้ะพี่น้องมีมาพี่คนมานั่งย่างให้ถ่ายก็ถ่ายไปเป็นหยังมักก็มักเรียบร้อย
เนี่ยเห็นบ่โอ๊ย โอ้แม่นี่อยากนำเด้พี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลง
หอมดีจ้ะพี่น้องบ่แม่นบ่หอมนี่นั่งเว้าเป็นเปรตอยู่นี่
เบิ่ง เบิ่งตังๆเนี่ยจักพาเฮ็ดหยังดอกร้อนน้ำลายแต่ว่าแม่นี่สิไปเฮ็ดขัวลาบแล้วว่าเราสิไปถ่ายรูปอยู่แล้วว่า
ถ่ายอยู่จ้ะยามนั้นบ่มีคลิปลงจ้ะ
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องบัดนี้ เอาเบิ่งเด้อบัดนี้ แม่นี่ไปก่อนเด้อจ้าเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำตังๆก็มาเด้อจ้าเด้อ
จ้ามาจ้าหลายชิ้นอยู่จ้ะ
แค่นี้เนาะจ้าเนาะบ๊ายบายเด้อเด้อสวัสดีจ้า